สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ นี่ทูฟัตเตอร์นะ วันนี้ผมจะมาเล่น bedwar กับ
<laughs> คิดถึงนะเว้ยเราพูดแบบนี้เราคิดถึงนะเว้ย
น้องแปง น้องแปงนะครับ ถ้าคนทางนู้นฟังอยู่ก็โปรดรู้นะครับ คนทางนี้คิดถึงมาก
คนทางไหนล่ะครับ
<laughs> ทางเนี้ย <laughs> กลับมาเถอะ
คนที่ปิด channel ไปแล้วครับ
อ๋อ
ตอนนี้ คนทางนี้คิดถึงกันมาก
โอเค ขาดอีกสามอันปะวะ เอ้ย ขาดอีก ประมาณยี่สิบอัน โอ้ย มือไม้เย็นไปหมดเลยค่ะ
ต่อ
ผมนี่สั่นเลยครับ
อะไรสั่นมือสั่น
มือครับ
อืม
ใจเย็นๆนะครับ
กันเตียงเลยครับผม
ต้องคุ้มกันเตียง โหเมื่อกี้เห็นมันสร้างปราสาทไม่ได้ ต้องเอามา
เฮ้ย แต่ต้องกันด้วยไอ้นี่นะ
แล้วเราต้องเอาบล็อกอื่นมากันมันจะได้ปุ๊บไม่ได้
ใช่
เออว่ะ เราก็โง่เฮ้ยไม่เป็นไร เราบอกก่อน ที่นี่สีเขียวเว้ย
เอ้ย เราอยู่สีเขียวอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเหลืองเหลืองเหลือง
ใช่
เอาเหลือง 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 เดี๋ยวนี่ต่อไปเหลืองแป๊บ
อ้าวเอาเหลืองเอาเหลืองเฮ้ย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 
นี่กูว่าง อ้าว เฮ้ย
ลืมมอง
แดงมาเหรอ
ฮัลโหล เป็นไงบ้าง มองมองมองไม่เอาหรอกไปเลยดีกว่า รอกัน ไม่ได้ไม่ได้ กูเพิ่งรู้ตัวเหรอเนี่ย
ว้าว กลับบ้านแล้ว ลุก ยุบจุบ จุบจุบนะ เฮ้ย เหลืองมาเว้ย เหลืองมาเว้ย แม็ก แม็ก เหลืองมา
มาบ้านใช่ไหม
เออ เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ปั๊บ
ฝากหน่อยพี่มีของเยอะ
แม็ก พ่อไม่มีอะไรเลยลูก มีแต่ตัวและหัวใจให้ลูก
ผมมี pickaxe pickaxe อันเดียวก็เฟี้ยวได้เพราะ
อ่ะอ่ะอ่ะมานี่มานี่อุ้ย
ดาบก็ไม่มีโอเคไอ้ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะขัดมัน
มันขุดทางเว้ย
กันได้แล้ว
มันขุดทางเว้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คิดว่าเฟี้ยวอ่ะอุดขุดทางคิดว่าเฟี้ยวอ่ะ
มีทองสาม เอาเป็นว่าอัพอะไรก่อนดีวะ อัพนี้ก่อนแล้วกัน เพิ่มอัพ speed
ขุดทางเหรอขุดทางเหรอนายนาย
แล้วไงบล็อกพวกหนูไม่นี่กันวะ หรือว่ารอ
โอ้
โอ้
โอ้โห
อูนี่นี่
โอ้
อูนี่นี่
อย่านะนาย
บอกเลยทีมกันหลายชั้น
นายจะวิ่งไปไหน
เอาของเราคืนมานะ
เอาเอาเพชรเราคืนมา
เจี๊ยบตัดยางเราทำไม
เอาเพชรเราคืนมา
เจี๊ยบ
ว้ายังยังไม่ตกเว้ยไอเด
ไอ้ยะ โหดจัด เก็บสอง ไอ้ยะ
เจ็ดเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องผมนี่มันไม่ธรรมดา
อ้าวสีเหลืองเตียงแตกกันเหรอ
แอมแอมได้
เอา <laughs> มาทีหลัง ดังกว่าเยอะ อะไรอย่างงี้ปะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงดังเป๊ะ ใครตก
อืม ลงเหล็กดีๆนี่เอง
สุดสุดอะ
ใช่ เฟซอัปเกรดให้ละ Yellow เหลือหนึ่งอ้าว
อือหือ
อ่ะ
Yellow แตกตอนไหนอะ
เมื่อกี้ผมไป
อ้าวอย่างนี้ก็มันดิตายแป๊บ
โหงานโซโล่สัตว์ <laughs> งานโซโล่โคตรโคตร
<laughs>
นี่แบบไม่เรียกทีมเลย
เอองงเลยเมื่อกี้เวอร์แป๊บมันมันกันไม่ดีหรอ
มันไม่แค่ไม่กันอะ
แค่
แม็กเป็น
เหมือน
ไม่กัน
พ่อพ่อจะบอกว่ามันกันดีแล้วเราเก่งแล้วเราเก่งเลย
มัน <laughs> โอเค
นี่แหละ จะดูก็โคตรหล่อเลย
<laughs>
มันกันดีเว้ยเฟสพี่เฟส
โอ้ดีมากมันเอา obsidian โอ้โหผม
เดี๋ยวผมเก่งเว้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เองฮะ
นี่ใช้ hack เปิด hack ฆ่าไปเลย
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
<laughs>
เฮ้ยนี่เดี๋ยวจบให้จบเลยทีนี้
เรียบร้อย
เฮ้ย golem golem แม่งดักตีเรา อู้นี่นี่ต้องเคลียร์ golem เลือดเท่าไหร่คะ
เลือด เลือดเท่าไหร่ไม่รู้
เอา pickaxe ตี golem โอ้
โกเลมพันบวกครับ
my god
stat บวกสิบ
ตายค่ะตีไม่ถึงสิบที
เฮ้ยสีแดงสีแดงมาสีแดงมาสีแดงมาฐานหรือเปล่า โอ้กลับกลับไม่ไม่ไม่คนจริงเขาสู้เว้ย
อุ้ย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 ไม่เห็นไม่เห็นตัวละ
เฮ้ยอะไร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 
อุ้ยมันมีดาบเพชรดาบเหล็กดาบเหล็กเอาไว้
ดับเหล็กคนจริงก็ต้องบวกพ่อ
มีกระตุกไอ้หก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 
เอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูตามยันฐานอ๋อมาดิคำคำคำ
จะดีไปไหน
คำ
<laughs>
คำวอน อีฟิตมีอีอ๋อเรียบร้อย
ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยอุ้ย โอ้ยลื่นตัดตัดลื่นลื่นโอ้
เดี๋ยวอัพดาบให้ใจเย็น
เอ้ย
ย
อุ้ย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 เอามาติน
ตกลื่น
โอ้
โตอ้าวไปหมดเลยค่ะ
เพลิน
เวเว
ลื่นลื่น
เวเวเวทำไมเว
ลื่น .jpg j j j e p ไปหมดเลยแห้งทีนี้
มาเมื่อกี้ใครทำพี่เรานะ
เก็บมา
สิ
เก็บมาเก็บมา
ทะลุทะลวงตูด
เฮ้ยคราวนี้เราต้องทำที่ขุดกันแล้วนะ ไม่เอาเหมือนเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้นี่
เราควรจะอัปเกรดด้วยนะเนี่ย
ต้องไปอยู่บ้านมันก่อนค่อยทำ
<laughs>
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ พะชืบ
เร็วแต่เร็วแต่เร็วเฮ้ยข้างบนมีสีแดง
มา จะให้อัพดาบหรือให้อัพเกาะ
อัพเกาะดีกว่าผมว่า
ไปเรา
โอเคค่ะรับทราบ
เดี๋ยวผมต่อไป เอาเพชรตรงสีน้ำเงินด้วย
อ้าว เฮ้ยอ้าวมึงไปเร็วเหลือเกินนะ
เอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ไปไหนแล้วอยู่ด้วยกันก่อนเรียบร้อย
<laughs> เสียง
โค้ดเอาดอทคอม
อื มมีบางอาจเฮ้ยได้ของเทพแล้ว เกาะเหล็กเกาะเพชรใช้เท่าไหร่นะสองใช่ไหมเอเมรอน
เฮ้ยหกค่ะ
หกหก
อุ๊ยเอ้ยหกหกเพิ่มอีกสองเมื่อกี้หัวคำนวณอยู่เพราะเรามีพี่เก็บได้สองในที่บ้านมีอีกสอง
พี่ <laughs> อ๋อ โอเค อ๋อค่ะ
ขอโทษ
<laughs>
<laughs>
สมองมันเร็วคำพูดสมองเร็ว
ทำดีนะ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
อืม
ห้อง
อูไลก็ดอกเอา
หลายห้องเลย ฮู้
ฮู้
ฮู้ฮู้ฮู้
ฮู้ฮู้ฮู้ <laughs>
อืมเสียงตอบรับที่ดี
เฮ้ยผมว่าเราต้องมีโกเลมไว้ที่บ้านนะเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะแต่
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
กินแตกเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้
เฮ้ยนี่ผมอยู่ในบ้านผมไม่รู้ตัวเลย
<laughs> ดีกว่า
<laughs> อีเลสอีเลว เดี๋ยว
โอ้โห ผมมิกผมมิกระวัง
เลส
run run
โอ้ย I need your love oh man
run เออทำอะไรทำอะไรทีมเรา
เอ้ยอู้นี่นี่อู้นี่นี่อู้นี่นี่
ทำอะไรทีมเราเอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
อู้นี่นี่เอ้ย ไหวปะเบเบ
เฮ้ยพ่อเอาไงดี
โอเคตาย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 ที่บ้านที่บ้าน
เอายังไงดี
safe ไหม
ไม่ต้อง save
กลับบ้านมาก็ได้นะเฟสอยู่สีนี่เว้ยฟาร์มเมามันมากเลยตอนเนี้ย
มันวางคืนได้ไหม
มันไม่ได้ <laughs> มาไม่ได้
วาง
โอ้ยเตียงแตกก็อย่าไปหวั่น
วางคืนก็ไม่ได้
ห้ามตายห้ามตาย
เออห้ามตาย
ทำดาบเพชรละเอ้ยจะทำอะไรดี ทำอะไรดี มี emerald อยู่หกก้อนแม็กมีไหม
ทำ ไม่มีเลย
เฮ้ยแดงไปแดงไปใจเย็นนะทุกคนแดงไปแดงไป
อ๋อพอเราควรจะหนีแล้วเนี่ยผมว่า
ทำดาบแม่ง
เอ้ยมานี่เดี๋ยวเฟสไปเองเฟสมีดาบไม่ดาบ
เก่งกันเหรอไอ้บ้าเอ้ยนี่ไง
อุ้ยลุมลุมลุมหมาหมู่สู้ตายเอ้ยเอาดิ
นี่ไง
<laughs> มานี่เดี๋ยวอัพดาบให้เดี๋ยวอัพดาบให้อ่าดาบเนาะโอเค
กูตัดสินใจได้แล้ว
มีทองโอเค
มีมีมีเอาปะเจ็ด
ผมไม่ได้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 
มีเจ็ดอะ
โอเค
มามึงถึงตากูที่จะเล่นกลับได้ไอ้สีแดง ไอ้ชั่ว
<laughs> อ๋อแป๊บ
ไอ้ไม่ดี
เอ้ย
ไปกัน
โอ้โหกระตุกตึกตึกตึกเลย
ไปทางไหนดี
บางครั้งเราอาจจะต้องการไฟบอล
เออเอาไปก็ดีนะ
เฟชเฟชมีหกเฟชมี emerald ไหมเฟช
ไม่มีเลยค่ะเฟส
เฟช
อยู่แต่
เดี๋ยวผมไปเอาให้
ฐาน รู้สึกน้ำเงินจะไม่เล่นกับใครเลยนะ
เฮ้ยแต่ เฮ้ยแดงแดงแดงมันมา เอาดิเอาดิเอาเอาดิ
เข้ามาแล้ว
กล้าปะจ๊ะเฮ้ยมันมีธนูมันมีธนูมันมีธนูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหนมานี่
run run
มานี่ดิ ไหนตรงไหนนะ
ผมยอมแล้วครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยกับลื่นกับตอ
อย่าทำอะไรผมเลยครับ
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหน
ลื่นตกไม้จริง
มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลาง
อ๋อมันเล็งพี่อยู่เหมือนกัน
ระวังนะมะเร็งมันเป็นเป็นแล้วไม่ดีเอาไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่คนละเลน
เดี๋ยวเรามีไฟบอลลูกหนึ่งละไปตัดทางมันก็ได้
อือหือ พี่เป็ดระวังนะพี่เป็ดอื้อหือเสียว
<laughs> อย่าอย่า ในเมื่อมันไม่มี
เอาไงเดีย
มันไม่มีนี่แล้วก็ขุดออกก็ได้มั้งเนี่ย เกะกะทางเกิน
เออมันมันจะยิงมาให้ได้เลยพวกนั้น
นี่นี่อู้นี่นี่มีเหมือนกันกูมีเหมือนกันเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาบอเอาบอ ข่อยสู้เด้อ
เห็นแล้วหงุดหงิดไปแม่งละ
อย่าอย่าไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮียมิกเฮียมิกใจเย็น
เห็นแล้ว
เรามีชีวิตแค่ชีวิตเดียว
เฮีย
เราต้องรักษาไว้
ทำป้อมบนแบบใครจะเดินก็เดินมานะ
สร้าง tower กัน ก่อร่างสร้างตึก
เออ
เฮ้ย
อุ้ยตก
เกมเกมที่แล้ว
อุ้ยอุ้ยอ้ออ้อ
อุ้ย
อ้าเป็นไรไหม
อ้อ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ระวังนะ
อุ้ย
ยูโอเคไหม
อุ้ยอู้นี่นี่อู้นี่นี่ยังยังไม่เป็นไรนะทุกคน
ระวังนะ
ทุกคนเรายังโอเค
อ๋อ
I'm fine
เกือบแล้ว
บอกเลยว่าไม่ได้เด็กนะคะ
เฮ้ย
แม็กใจเย็น เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนเว้ยมันขึ้นไปข้างบน
อุ้ยอุ้ยอีกแล้ว โอเคเราจะปลอดภัยใช่ไหมถ้าเราทำแบบนี้
ไปไปไป ไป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 ยาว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 เดี๋ยวพี่ทำทางนี้ให้
โอเค เฮ้ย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 
อุ้ยแม็กตกป่ะแม็กเข้ามาแม็ก อุ้ยชิดชิด
เฮ้ยมันยิงมา
เจ็บเป้าเจ็บเป้า
ปิดปิดปิดไว้ก่อนปิด
ขึ้นบนขึ้นบน
ครั้งแรกก็เจ็บขนาดนี้
ปิดโอเค
ขึ้นบนขึ้นบน มึงไม่ได้แดกกูหรอก
ครั้งแรกก็จะเจ็บๆอย่างนี้เอ้ยอ๋อมันขึ้นอยู่ข้างบนนี่ว่ะโอ้ย
อ๋อโอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิอุดอุดอุดให้หมดอุด
ที่ล็อกทุกจุดเลย
เออ
ให้หมด
โคตรเอาเลย
How to survive
I'm fine thank you love you
กลัวอย่างเดียวอะ fireball อะ
เฮ้ย
มานี่จบเลย
มานี่คือแบบ say goodbye เลยอาย
พี่ออตายหา
เฮ้ย เพราะว่ามันอุ้ยอุ้ยมึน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 หัวสีเทา
อัพไหมล่ะอัพเป็นไอ้นี่ไหมอะ ทางเดินแบบ
อัพ อ๋อก็ดีนะพี่
หินอะ จะได้ทำมาให้ เพราะว่ามันไปทางสีนี้ได้ไง
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยมันบวกกันอยู่เว้ยลูก
เฮ้ย ไปไปไปจังหวะนี้จังหวะนี้
ไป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 เออต้องวิ่งแล้วไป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 วิ่งได้วิ่งได้พอวิ่งให้ดู นี่อยากเป็นใหญ่ใจต้องวิ่ง
I can
ไหน
อ๋อกูมาแล้ว
run
ไหนไปไหนดีไปไหนดี
กูมาแล้ว แล้วไปไหนดิ
สีน้ำเงินเหรออ๋อสีอ่างก็เหลือแต่สีแดง สีแดงไปแอบไปหลอยมันไปหลอยมัน
เออไปลอยมันไปลอยมัน
เฮ้ยมันมันอยู่อ่ะมันอยู่อ่ะ
กลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันกำลัง
เฮ้ยแดงมาแดงมาแดงมาแดงหลังแดงหลัง
วิ่ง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 
แม็กแม็กแม็กเพชรเพชรมาเร็วเพชร
แดงหลัง เดี๋ยวนี่ซุ่มอยู่นี่ซุ่มอยู่
โอเคโอเคโอเคถึงถามมาแล้วโอ้โหที่ขุด pickaxe โอ้โห pickaxe
เฮ้ยหลังเข้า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 
โอเค save อยู่ save อยู่
จัดการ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 กำลังไอ้นี่อยู่
เออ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 มึง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเยี่ยม มาเด้มาเด้มาเด้
เพชรจัดการ
โอ้ชิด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 
ไปไปพี่เฟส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 
เพชร you can do it
เรียบร้อยหนึ่ง
สวยเพชร
วิ่ง
โอ้โหงามมาก
คอมิกคอมิกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวตกกันตกกันเออตกไหม
ไง ตกสิไอ้เหี้ยมันไม่ตก
เอาไม่ตกวะ
นี่มันไม่ตกที่ไงวะหรือมันแหลก
มีธนูเว้ย
เอาไงดิเฮ้ย
โอ้ยชิดชิด
เออเสียงเสียงเสียง
ธนูธนู
เสียง
หนึ่งดอก
เฮ้ย
สองดอก
เอาเหี้ย
ขัก
ไอ้เหี้ยมันมันยืนของอยู่
ไม่เห็นได้ยังไง
ไอ้บ้าเอ้ย มีทุกคนมี emerald ไหม
ตุ้มตุ้มตุ้มอุ้ยอุ้ย
โว้ไม่ได้แดกกูค่ะ อุ้ยอุ้ยต่อหน้าต่อตาเลย
ใครมี emerald บ้าง
เฟนไม่มีเลย
โอ้โคตรแม่นเลยไม่มีฮะ
ตรงกลางเลยค่ะ ทุกคน
ตัวไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยที่กลับมา
อุ้ยชิด
กูทำธนูยิงแม่งแป๊บ
ไม่ได้มันต้องเจอผม
หนึ่งดอกค่ะ สองดอกค่ะ
ชิบหายลืมคำนวณ
สามดอกค่ะ
แล้วสีน้ำเงินอีกสีนึงมันไปไหนแล้วเนี่ย
สี่ดอกค่ะมึงเหลือแปดแล้วเหลือแปด
มันยังอยู่ใช่ไหม
เหลือแปดน้ำเงินยังอยู่นี่
อ๋อโอ้โหมันอยู่ในฐานตัวเองฮัลโหลสวัสดีบ๊ายบาย
อู้ตก
อ้าว
ไม่เป็นไร มาเรามาดู
โอเค
อยู่ไหนกันอะเอาให้ได้นะ
โอ้โห
คนสุดท้าย
โอเคป่ะครับทุกคน
โอเคนะ ก็ได้อยู่อะ
ลื่นลื่นเอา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 
ผมกำลังทำธนู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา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 ลั่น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 
ยายายายัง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 
<laughs> อีกนิดนึงนะ
ผมว่าถ้าต่อผมตายแน่ๆไปเอา emerald เดี๋ยวา แล้วมันมี item item หนึ่ง
เฮ้ย มันอยู่ข้างบนเว้ย มิก
เราต้องล่อมันเรื่อยๆเว้ย แต่มันก็ยอมแพ้
<laughs>
หวังว่ามันจะยอมนะ
ต้องยอมแล้วล่ะ
แต่ธนูลูกธนูมันก็หมดเว้ย
เออ ใช่ต้องยิงให้ลูกธนูมันหมดอะ
เออ
ต้องล่อมัน
แต่ถ้าเรายิงว่าวมันก็เก็บลูกธนูจากเราได้นะ
เออว่ะ หนักเป็นปัญหา ปั๊บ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 โดดล่อโดดล่อ
ก็ทำทางดีๆก็ได้
ปัญหานี้จะหมดไปหากเรามีนวัตกรรมใหม่เว้ยพี่
เออ อะไรวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยบอกตอนแรก
Ender Pearl นี่เอง
<laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนที่ไกล
แม็กจะพึ่งมีสักสองอันให้พ่อก่อนไหมจะไปด้วยกัน
มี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 
ยิง
พ่ออยู่เกาะ
ได้แล้วได้แล้ว
มาว่าวนี่ขำเลยนะ แบบตกปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยโอ้
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร
ยโอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่า impossible โอ้โห เกือบแล้วกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
อย่ายิงลูกกู
อันเดอันเด
ยิงเราอย่ายิงเรา
อย่ายิงลูกกูอย่า
แม็ก อุ้ยนิดนึง
อย่ายิงลูกกู
เร็วเร็วเร็ว
ยิงกับกูยิงกับกูนี่มาคำคำ
<laughs> ขำว่ะ
เจ็บเจ็บ
นี่
อุ้ยแม็ก
เลือดเหลือสิบ
เลยรับไป
อู้
เลือดเหลือสิบ
รับไป
ไหนไหนไหนอันนี้ไงได้แล้วมา
นี่ไง ไปใกล้ๆนะเว้ยเสียวว่ะ
พร้อมยังลูก
พร้อมยัง
อ่ะสอง
สาม สองหนึ่ง
ไป เฮ้ยกูถึงกูถึง
มึงโดนเอาลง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 ฟาดฟาดฟาดหลังฟาด
ไปเร็ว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  เอ้ยมันอยู่ข้างล่างล่าง เอาดิ
เออเออห้า
ตกดิตกดิเ
ตีจ้ะ
จ้า
ออ
สุดยอด โอ้ my god
เรียบร้อยจีจี
จีจีค่ะ